ก็สวัสดีคนกันด้วยนะครับผมอยู่กับผมบอสคงเรียกผมบอสนะครับผมแล้วก็วันนี้เราก็จะมารีวิวเจ้าตัวชื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็ เดี๋ยวก็จะขึ้น ชื่อไว้ประมาณตรงนี้นะครับผม โอเคนะครับผมชื่อก็ประมาณนี้นะครับแล้ววันนี้เนี่ยเราจะมารีวิวกันนะครับผมใช้ตั้ง 50,000 นะครับวางไปจะได้ damage ถึง 60,000 เลยทีเดียวเชียวนะครับกำไรไหมก็ไม่รู้ นะครับมันวางแพงมาก โอเคนะครับผม และแต่ละขั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าอัพแพงมากๆนะผมแล้วผมไม่อาจจะ พูดทันได้นะครับผมฉะนั้นก็ดูตามคลิปเอาเองนะครับผมเพราะว่านี่คือคลิปภาคนะครับผมถ้าผมเอาคลิปจริงมาเนี่ยก็คือพัดลมโคตรเยอะนะฮะถึงแม้คลิปนี้อาจจะมีเสียงพัดลมด้วยนะครับผมหรือไม่มีก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมก็เดี๋ยวทุกคนก็ดูกันเอาเองนะครับผมแล้วผมก็จะสรุปให้ละกันนะครับว่าคุ้มหรือไม่คุ้มนะครับ โอเคนะครับผมท่าก็จะเป็นประมาณนี้นะก็จะเป็นการควงมีดนะครับผมควงมีดแล้วก็ มันตีต่อเนื่องดีนะฮะสำหรับเจ้าตัวนี้ ใช่ไหมมันตีต่อเนื่องนะ น่าจะตีต่อเนื่องมากๆนะครับ สำหรับเจ้าเลเซอร์เวทเฟเนอร์ใช่หรือเปล่าฟินเนอร์ เราไปเสกตัวละครมาเมื่อกี้เหมือนผมจะอัพท่าใหม่ด้วยใช่ไหม ใช่หรือเปล่าเอ๊ะน่าจะใช่นะครับ ไหนดูท่าหน่อย เป็นใช้พลังสีเขียวๆนะครับผม ตุ้มเสกเป็นดาบแล้วก็ฟันฟันฟันเท่จัดๆนะฮะ เท่มากๆแต่ทำไม ทุกคนเห็นอย่างที่ผมเห็นไหม AOE เห็น AOE ไหมครับทุกคน นะ โอเคขั้นต่อไปชื่อว่าซอสเลสนะฮะเป็นท่าสุดท้ายตีเป็น Full AOE นะครับผมก็เดี๋ยวสรุป damage ให้เลยนะครับก็คือ 728,000 นะครับผมแล้วก็อะไรวะอะไรต่อวะ นะครับมองไม่ทันนะ 728,000 นะครับผมระยะจะอยู่ที่ 92 ซีวิโจมตี1ทีนะครับ นี่นะ มันจะเป็นตี full ที่ full มันกว้างมากๆนะครับผมหมายถึง effect skill มันกว้างนะครับ มีเอฟเฟกต์กว้างมากๆนะครับผมแต่สิ่งที่ไม่กว้างนั่นก็คือระยะมันนี่ระยะก็กว้างอยู่นะครับผมตั้ง90 กว่าๆเลยนะ นี่นะมันก็จะตีแบบนี้10 วิกับ damage ผมลืม buff นะฮะสำหรับคลิปนี้ต้องขอไปด้วยเดี๋ยวเรามาดู ประมาณนี้ damage อาจจะเยอะอยู่นะครับผมเพราะว่า มันค่อนข้างที่จะเก่งนะสำหรับเจ้าตัวนี้สำหรับ meta ยื้อ wave เนี่ยใช้ได้เลยเพราะตัวนี้ยื้อนานมาก เดี๋ยวทุกคนก็ดูนะครับว่ามันจะยื้อนานยังไงนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับขอไปที่ลงคลิปช้าครับเพิ่งสุ่มได้ <laughs> อันนี้พูดจริงผมเพิ่งสุ่มได้เมื่อกี้แล้วก็ทำมารีวิวเลยนะครับ โอเคนะครับผมหลังจากนั้นนะครับ เราก็ รอมอนนะครับผมดูท่ากันไปก่อนนะฮะเพราะว่าผมไม่ยอมเสกมอนสักทีนะครับผม มอนมาแล้วนี่ รอมอนมันมานะครับผมเดี๋ยวผมก็จะขึ้นตัวจับเวลาให้ด้วยนะครับว่ามันกี่วินะครับทุกคน รอมอนมันมานะครับผมเราก็กด skill ไปเลยนะครับปึ๊บมันจะเสก saber มาแล้วก็เวลาไอ้นี่แล้วนะครับ ก็บอกด้วยนะครับผมว่ากี่วินะครับ ผมว่า นะครับผมที่ผมได้ยินมาเนี่ยที่ยูทูบเบอร์ดังๆเขารีวิวกันก็ประมาณ 25 วินะครับ นะครับผมถ้าตัวจับเวลาผมพลาดก็ต้องขออภัยน่าจะ 25 วิตรงเป๊ะเนี่ยแหละนะฮะ จากคลิปที่พากนะครับก็คือมันได้ 24.41 นะครับน่าจะพลาดสัก 0 จุดเท่าไหร่ก็ไม่รู้นั่นแหละแต่คือแบบผมหยุดเวลาพลาดเอ้ยไม่ใช่ไม่หยุดเวลาพลาดก็คือ ไอ้นี่พลาดนะฮะ วางเวลาพลาดแต่ก็ช่างมันเถอะสำหรับคลิปต้องลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนที่มารับชมกันด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ